กับข้าววันนี้ค่ะ ผัดเผ็ดขาหมูนะคะ พี่สาวแอดมินทำ อร่อยมากค่ะ ผัดเผ็ดขาหมูใส่พริกไทยอ่อน ป้าเรียกร้องอยากจะกิน ป้าก็ดีขึ้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เรื่องเหงือก แต่ว่าเรื่องตานี่ ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆค่ะ
ตัดชิ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันมันแม่นเอามัน ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว นี่ไง ป้ามากินข้าวได้แล้ว
อืม
แต่ก็กินนิดเดียว
มากินข้าวเร็ว
เผ็ดมากไหม
มันไม่ไม่เผ็ดหรอก แต่ว่าพริกไทยมันเผ็ด
ผัดเผ็ดขาหมูค่ะ พันพันป้าเขาค่อยเองชั่วขึ้นมาแล้ว สามารถกินอาหารได้แล้ว
อันนี้ดิบเหรอ
สุกก็มี สุกอันบนนั่นแหละนั่นแหละ สิคำเดียวก็ได้สิ คำเดียวคำเดียว <laughs> ไหวไหมคำเดียว
อืม เผ็ดลูกเผ็ด มากินข้าว
ที่ป้าหันลงไปมองนั่นก็คือหมาน้อยของป้านะคะ เบเบ้
นั่นแหละไว้ข้างๆเธอนั้น
ผัดเผ็ดขาหมูค่ะวันนี้ มีผักเคียงก็มีถั่วพลู สะเดาลวก สะเดาสด
กินอะไรเนี่ยลูก
แล้วก็มีแจ่วมะแข่น ถ้วยเล็กๆนะคะ ป้ายังไม่ได้ทำสีผมเลยนะคะ ตั้งแต่ผ่าตัดตามา
กินเดาเหรอ
ผักเคียงค่ะ
สะเดาสดสะเดาลวก
ถั่วพู
อืม งั้นงั้นสุก นี่ดิบ
สดก็มีนะน่ะสดของเธอหมดละเหลือแต่ลวกต่อไป นี่ <laughs>
นี่ป้ามาทวงบัลลังก์แล้ว
นี่ไงสุกอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โห
อืมอร่อยจริง
เผ็ดไหมมันเผ็ดไหม
หืม
มันสดๆมันจะเผ็ดไหม
ๆเนี่ย อร่อยจริงๆเลย
เผ็ดสิ
ป้าก็กินคำใหญ่ได้แล้ว
ผัดใส่ปลาดุกก็อร่อยนะ
อืม
ใช่
พริกไทยอ่ะ อืม มันขมนะลูก
อืม พริกปากมันเจาะ เหมือนกันไหมเนี่ยกินแต่ของ
ขาหมู
อร่อย อืม
นี่คือ
อืม ค้างคืนแล้วมันหอม
น้ำจิ้ม
หอมชะอม
พริกปลาร้า
อืม
นะ
แซ่บ
อะไรแซ่บเหรอ
อืมแซ่บ
มันไม่เค็มนะฉันไม่ให้มันเค็ม แล้วมันเค็มไหม
ผักนี้
เผ็ด
กินพริกไทยอ่อน
มาทำหมูคำใหญ่จ้ะ
บางๆยาวๆอย่างนั้นแหละมันถึงจะใช่
อืม
ทำน้อยมันก็จะเป็นแกงแมรี่
ขายไม่เป็น
ใส่
มากิน
ไอ้นั่นแหละเรากินด้วยคำ เมื่อก่อนนะคำเดียวนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ปวดฟัน คำเดียว
พริกน้ำปลาสูตรอร่อย อร่อยมาก
เผ็ดน้ำตาถึง
ข้าวไหม
พอแล้ว
กินข้าวนิดเดียว กินข้าวยังไม่เต็มท้อง
แต่ละวันจะกิน ปลา
มาใส่เนี่ย เอามาใส่เนี่ย นี่ไปวางตรงนู้นก็ได้
บายอิ่ม
สวัสดีค่ะ
ย่าไปบ้าไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ